สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์อ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลล์อ้อมจะพามารู้จักกับระบบ TCS ค่ะ ระบบ TCS คืออะไรแล้วหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวอ้อมพาไปดูค่ะ นี่คือระบบ TCS นะคะของ Isuzu ค่ะ ระบบ TCS ก็คือระบบกันล้อลื่นไถลหรือว่ากันล้อหมุนฟรีนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ในรถ Isuzu ทุกรุ่นนะคะที่เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็จะอยู่ในเกรด Z ขึ้นไป TCS เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการป้องกันการออกตัวแบบล้อหมุนฟรีนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทรงตัวเวลาเราขับขี่บนถนนลื่นนะคะ ก็จะตัดกำลังเครื่องยนต์ให้ค่ะ ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ ระบบ TCS นะคะ เวลาเราสตาร์ทรถเนี่ย ระบบก็จะทำการ standby นะคะ เพื่อที่จะป้องกันรถเรานะคะ ให้เราขับขี่ได้ปลอดภัยบนถนนลื่น อ้าว แล้วทำไมถึงเขียนคำว่า off ล่ะ แบบนี้แปลว่าปิดได้ใช่ไหม ระบบสามารถยกเลิกได้นะคะ สมมุติว่าเวลารถเรานะคะ ไปเจอโคลนนะคะ ต้องการให้โคลนหลุดจากล้อนะคะ หรือว่าไปตกหล่มนะคะ ติดหล่มโคลนอย่างเงี้ย เราต้องการที่จะให้รถเนี่ยมีแรงตะกุยขึ้นมาจากโคลนเนี่ย เราก็สามารถปิดระบบได้ค่ะ วิธีการปิดนะคะ ให้เรากดที่สวิตช์ตรงนี้นะคะ ประมาณ 5 วิค่ะ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ตัวนี้ 2 อันนะคะ ระบบก็จะทำการยกเลิกค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถเอารถออกจากโคลนได้นะคะ หรือว่าหล่มโคลนได้ค่ะ แต่ถ้าเราต้องการให้ TCS เนี่ยกลับมาป้องกันเหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของการกันล้อลื่นไถลหรือว่ากันล้อหมุนฟรี เราก็แค่กดปุ่มอีกทีนึงนะคะ แล้วก็กดปุ่ม TCS คืน 1 วินะคะ ระบบก็จะทำการปกป้องรถเราเหมือนเดิมค่ะ แค่นี้เองนะคะง่ายๆนะคะ เราก็สามารถใช้งานระบบ TCS ได้อย่างถูกต้องค่ะ สนใจรายละเอียดรถยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ของ Isuzu สามารถทักมาสอบถามอ้อมได้ค่ะที่เพจนะคะ หรือโทรเข้ามาก็ได้นะคะที่ 0991426562 ค่ะ ออกรถกับเซลล์อ้อมรับรองความสบายใจ ไฟแนนซ์ผ่านง่าย ดันให้ทุกเคส